สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่โรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมาครับผมปรินทร์อินทปัตย์เช่นเดิมวันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมาท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าตอนนี้โรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมาเราให้การดูแลรักษาฟื้นฟู กลุ่มผู้ป่วยเกี่ยวกับเรื่องโรคหลอดเลือดสมองซึ่งเราสามารถทำได้อย่างมีประสิทธิผลและมีประสิทธิภาพและแน่นอนครับผมคนเดียวไม่สามารถเล่าได้ในวันนี้ผมอยู่กับนักกายภาพบำบัดของศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูวันนี้อยู่กับคุณหนิงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหนิงแนะนำตัวนิดนึงฮะ
ค่ะ ชื่อหนิงนะคะ สาวิตรีกองจหอค่ะ เป็นนักกายภาพบำบัดประจำโรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมาค่ะ
ในส่วนบทบาทของคุณหนิงเองทำหน้าที่อะไรบ้างฮะ
อ๋อ ในส่วนของบทบาทของกายภาพบำบัดของโรงพยาบาลเราอะค่ะ ก็จะมีบทบาทในของคนไข้ที่เกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองค่ะ
อืม อืม
คือในส่วนของโรคหลอดเลือดสมองเองอะค่ะ ก็จะทำให้คนไข้เนี่ยเกิดพยาธิสภาพที่ทำให้เกิดการอ่อนแรงของตัวกล้ามเนื้อค่ะคุณก้อย
อ๋อครับ
ซึ่งการอ่อนแรงเนี่ยก็จะทำให้คนไข้สูญเสียในเรื่องของคุณภาพชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการยืนเดิน การช่วยเหลือตนเอง หรือว่าการกินอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะทำให้คนไข้เกิดปัญหาคุณภาพชีวิตที่แย่ลงค่ะ ดังนั้นกายภาพบำบัดค่ะ
อืม
ก็เลยมีบทบาทช่วยในส่วนของการช่วยการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มในส่วนของการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเพิ่มการเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นการฝึกการยืนการเดิน
ครับ อืม
รวมถึงโรงพยาบาลเราค่ะจะมีนักกิจกรรมบำบัดค่ะที่จะช่วยในเรื่องของการประเมินในส่วนของการกลืนให้คนไข้เพื่อให้เกิดคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ
หมายความว่าการทำกายภาพไม่ได้จบแค่กายภาพฟื้นฟูร่างกายแต่รวมไปถึง่เรื่องของการดูแลการพัฒนาการด้านต่างๆคำถามง่ายๆเลยฮะมีโอกาสกลับมาเป็นปกตินะฮะ
แน่นอน ใช ถูกต้องค่ะ ถ้าสมมติคนไข้ค่ะได้รับการฟื้นฟูที่ดีค่ะโอกาสในการกลับมาสู่ภาวะปกติหรือช่วยเหลือตัวเองเข้าให้ได้มากที่สุดเนี่ยเป็นไปได้สูงมากค่ะ
คราวนี้ผมถามอีกสักคำถามหนึ่งว่า
ค่ะ
จำนวนผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องโรคหลอดเลือดสมองเข้ามาใช้บริการที่โรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมาจำนวนต่อวันเยอะไหมฮะ
โหเยอะมากค่ะ นอกจากในส่วนของตัวนักกายภาพบำบัดเองค่ะที่ให้โปรแกรมในการออกกำลังกายให้คนไข้แล้วค่ะที่โรงพยาบาลของเราก็ยังมีตัวเครื่องมือค่ะเครื่องมือที่เรียกว่า
อืม
magnetic ตัวนี้ค่ะจะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูสภาพของกล้ามเนื้อให้กลับมาแข็งแรงได้เร็วมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะคุณก้อย
วันนี้กระบวนการของทางกายภาพบำบัดนั้นต้องทำอะไรบ้างในเรื่องของเครื่องมือที่ทางคุณหนิงได้เล่าให้ฟังด้วยนะครับแน่นอนเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่ในส่วนของโซนเอ็กซ์ไซส์ของศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมาที่บริเวณชั้นสี่นะฮะคุณหนิงฮะ
ใช่ค่ะ
เล่าให้เราฟังหน่อยโซนนี้มีอะไรยังไงบ้างฮะ
ก็จริงๆแล้วค่ะในโซนนี้ค่ะเป็นส่วนขยายของโซนออกกำลังกายของแผนกเราค่ะซึ่งในส่วนตรงนี้ค่ะก็จะมีโซนในห้องออกกำลังกายนะคะเป็นการออกกำลังกายบนเตียงนะคะเพื่อเพิ่มในส่วนของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อในแต่ละมัดค่ะ คือจริงๆหนิงจะบอกว่าในคนไข้คนไข้ที่เป็นหลอดเลือดสมองค่ะจะมีความผิดปกติหรือความอ่อนแรงของกล้ามเนื้อที่แตกต่างกันออกไปค่ะ
อืม ครับ
โดยที่เราอะค่ะก็จะมีการประเมินนะคะแล้วก็เป็นการออกแบบการออกกำลังกายในกล้ามเนื้อแต่ละมัดให้เหมาะสมในคนไข้แต่ละคนไปค่ะหลังจากนั้นนะคะเมื่อคนไข้เริ่มมีความแข็งแรงที่มากขึ้นค่ะคุณก้อยเราก็จะพาคนไข้เนี่ยมาฝึกในส่วนของการยืนเดินค่ะเพื่อให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติที่คนไข้จะสามารถช่วยเหลือตัวเองในชีวิตประจำวันได้มากขึ้น
ครับ อืม ครับ
ในส่วนของเครื่องตัวนี้ค่ะเป็นเครื่อง magnetic นะคะ magnetic ตัวนี้ค่ะจะเป็นในส่วนของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อร่วมกับการออกกำลังกายของคนไข้ค่ะประสิทธิภาพของเครื่องตัวนี้ค่ะคุณก้อยก็จะสามารถช่วยเพิ่มในส่วนของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อได้เพิ่มมากขึ้นในส่วนของ
อืม ครับ ครับ
bar parallel bar แถวๆนี้ค่ะในโซนของการออกกำลังกายของเราค่ะก็จะมีส่วนในของส่วนการฝึกยืนเดินค่ะเพื่อป้องกันการพลัดตกหกล้มค่ะในส่วนของเบื้องต้นคนไข้ที่ยังไม่เคยแบบว่าหลังจากฟื้นจากโรคหลอดเลือดสมองค่ะคนไข้ก็ยังมีภาวะในส่วนของการอ่อนแรงของกล้ามเนื้ออยู่ค่ะเราก็จะเข้ามาสู่ในกระบวนการฟื้นฟูก็คือในเรื่องของการฝึกยืนแล้วก็เดินค่ะ
อืม อืม ครับ ผู้ชมฮะเดี๋ยวจะเข้าสู่กระบวนการสาธิตสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการเรื่องโรคหลอดเลือดสมองนะฮะตอนนี้อ่ะตอนนี้คือจำลองพาผู้ป่วยเข้ามาบริเวณด้านในตรงบาร์ฝึกเดินแล้วยังไงต่อฮะ
ค่ะ ค่ะ ในส่วนของที่แผนกเรานะคะก็จะค่อนข้างระมัดระวังในส่วนของการพลัดตกหกล้มของคนไข้ค่อนข้างสูงค่ะในส่วนของการฝึกนะคะเราก็จะมีการสวมเข็มขัดให้คนไข้นะคะเพื่อป้องกันภาวะการพลัดตกหกล้มนะ
อืม ครับ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะเดี๋ยวเราจะใส่เข็มขัดนะคะหลังจากนั้นค่ะเราก็จะเป็นการอ่าเป็นการอ่าบอกคนไข้ค่ะว่าเราจะทำอะไรกับคนไข้บ้างนะคะอย่างวันนี้ค่ะเราก็จะพาคนไข้ฝึกลุกขึ้นจากนั่งไปยืนนะคะเพื่อให้คนไข้ได้เรียนรู้ใหม่นะคะหลังจากที่เขามีภาวะการอ่อนแรงลง
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
นะคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชายนะคะฝึกลุกขึ้นนั่งไปยืนนะคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชายเอามือนะคะจับเหล่าด้านนี้นะคะ
อ่า
อ่ะ ก่อนที่เราจะลุกขึ้นนั่งไปยืนนะคะคุณผู้ชายจะต้องโน้มตัวมาด้านหน้านิดนึงก่อนนะคะหลังจากนั้นนะคะค่อยๆเหยียดเข่าเหยียดสะโพกค่ะหนึ่งสองสามค่อยๆค่ะ ประมาณนี้ค่ะหลังจากนั้นนะคะพอเรามีการฝึกลุกขึ้นฝึกจากนั่งไปยืนหลังจากนั้นเพื่อให้คนไข้ได้เรียนรู้แล้วอะค่ะหลังจากนั้นเราก็จะเป็นการฝึกเขาเรียกว่าการฝึก proprioception หรือการเรียนรู้ของข้อต่อเอง
ครับ
รวมถึงการฝึกการทรงตัวในท่ายืนค่ะ
ครับ
อ่ะการฝึกทรงตัวในท่ายืนนะคะมันก็จะมีทั้งแบบ dynamic static อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นเทคนิคทางกายภาพที่เราจะ
อืม อ๋อ
ออกแบบให้คนไข้ในแต่ละคนค่ะว่า
ซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะโปรแกรมในการออกกำลังกายของกายภาพเองก็จะไม่เหมือนกันเหมือนกันค่ะ
ครับอืม
อย่างของคุณผู้ชายเองนะคะก็จะมีภาวะการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อขาด้านซ้ายนะคะประมาณเกรดสามเลยเราก็จะเป็นการฝึกให้เกิดการควบคุมของกำลังกล้ามเนื้อเข่านะคะก็จะฝึกให้คุณแบงค์นะคะค่อยๆโยกน้ำหนักมาทางซ้ายเบาๆค่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
หลังจากนั้นพอการฝึกแบบนี้ค่ะมันก็จะเป็นการให้ข้างซ้ายอะค่ะเกิดการเรียนรู้การรับน้ำหนัก นะคะ พอยากขึ้นสักนิดนึงค่ะเราก็อาจจะเป็นการให้ฝึกก้าวขาขวาไปด้านหน้า อย่างนี้ ก้าวไปด้านหน้า กลับมาที่เดิมค่ะ อันนี้เขาเรียกว่า Dynamic Balance นะคะ
อันนี้คือตัวอย่างนะฮะ
นั่งนะคะ
ตอนนี้เรามาอยู่กับเครื่อง magnetic ซึ่งเป็นเครื่องเกี่ยวกับด้านกายภาพฟื้นฟู
ใช่
สำหรับผู้ป่วยด้านนี้โดยเฉพาะเดี๋ยวให้คุณหนิงอธิบายแล้วก็มีการสาธิตด้วยเชิญเลยฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะในส่วนของคลื่น magnetic ตัวนี้นะคะ เราได้นำมาช่วยในส่วนของการฟื้นฟูค่ะ ในส่วนของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อในคนไข้ที่เป็นหลอดเลือดสมอง
อืม ครับ
นะคะ คนไข้ที่เป็นหลอดเลือดสมองที่ไม่สามารถยืนเดินได้ คนไข้จะมีพยาธิสภาพหรือความอ่อนแรงของกล้ามเนื้อนะคะ ดังนั้นกล้ามเนื้อที่เราจะใช้ในการกระตุ้นนะคะ ก็จะเป็นกล้ามเนื้อขานะคะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า ต้นขาด้านหลัง กล้ามเนื้อสะโพก รวมถึงกล้ามเนื้อในการกระดกข้อเท้าค่ะ คนไข้ที่เกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองค่ะ นอกจากจะมีปัญหาในส่วนของการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อขาหรือการทรงตัวแล้วค่ะ
อืม
คนไข้ก็จะมีปัญหาในส่วนของกล้ามเนื้อแขน กล้ามเนื้อมือนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็ภาวะการกลืนที่อาจจะลำบากมากขึ้น รวมถึงภาวะความคิด
ครับ
ความทรงจำหรือด้านการพูดค่ะ
อ๋อ
ในส่วนของเวชศาสตร์ฟื้นฟูเราค่ะ ก็จะมีอีกสหสาขาวิชาชีพหนึ่งคือนักกิจกรรมบำบัดค่ะคุณก้อย
ครับ
นักกิจกรรมบำบัดค่ะ ก็จะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแขน กล้ามเนื้อมือ
ครับ
รวมถึงการประเมินในส่วนของความสามารถทางด้านการกลืนให้กับคนไข้ค่ะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมามารู้จักกับนักกิจกรรมบำบัดค่ะว่าเขาจะมีการเขาเรียกว่าประเมินในส่วนของการกลืนให้กับคนไข้ยังไง เพื่อให้ปลอดภัยกับคนไข้ค่ะ
ซึ่งวันนี้เราจะยกตัวอย่างเรื่องของการกลืนเป็นหลักนะครับ
ในผู้ป่วยที่เป็นโรคทางหลอดเลือดสมองเนี่ยอีกหนึ่งปัญหาหลักเลยก็คือในเรื่องของภาวะการสำลักอาหารและน้ำนะคะ ซึ่งศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูของเรานะคะโรงพยาบาลเราเนี่ยจะต้องมีการประเมินกลืนน้ำก่อนนะคะ ว่ามีการสำลักหรือเปล่า ซึ่งผู้รับบริการของเราเนี่ยมีภาวะไอสำลักจากการกินน้ำเราก็จะต้องใช้การผสมสารหนืดนะคะ หรือทางการแพทย์เรียกว่า Thicken Up นะคะ นอกจากปัญหาการกลืนที่ผ่านไปเมื่อสักครู่แล้วนะคะ คนไข้นะคะในกลุ่มหลอดเลือดสมอง ก็จะมีปัญหาในเรื่องของกล้ามเนื้อแขน และก็กล้ามเนื้อมืออ่อนแรงนะคะ เราจะมีอุปกรณ์นะคะในการฝึกในส่วนของกล้ามเนื้อแขนนะคะ แล้วก็เป็นการฝึกในเรื่องของการใช้งานของมือนะคะ หรือว่าเป็นการฝึกความคล่องแคล่วของมือไปในตัวนะคะ
บอกท่านผู้ชมตรงนี้ก่อนฮะไม่ใช่เพียงแค่ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเท่านั้นแต่รวมไปถึงผู้ป่วยที่ต้องการฟื้นฟูร่างกายผู้สูงอายุรวมไปถึงต้องการลดอาการบาดเจ็บในเรื่องต่างๆของกล้ามเนื้อนะฮะก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้ด้วยเช่นกันเดี๋ยวให้คุณหนิงเล่าให้ฟังว่าต้องการติดต่อศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูต้องติดต่อที่ไหนอย่างไรเชิญฮะ
สามารถเข้ามาติดต่อได้ที่แผนกเวชศาสตร์ฟื้นฟูของโรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมาชั้นสี่ค่ะ ขอที่โรงพยาบาลเราค่ะ เปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สองทุ่มค่ะ
ท่านผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวของการฟื้นฟูผู้ป่วยเกี่ยวกับเรื่องของโรคหลอดเลือดสมองและอย่าลืมนะครับผมได้บอกไปแล้วไม่ว่าคุณจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพร่างกายต้องการฟื้นฟูในเรื่องของสมรรถภาพร่างกายติดต่อเราที่ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมาวันนี้ผมและคุณหนิงต้องขอลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เทคโนโลยีก้าวไกลมั่นใจเราดูแล